สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้าแฟนคลับชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านค่ะ มาพบกับเกดอีกในช่อง KET USA Channel คนศรีสะเกษกันในคือเก่าละค่ะ ในคลิปนี้ก็ยังคงเป็นวันที่ 1 พฤศจิกายน 2020 นะคะ หลังจากที่เราออกมาจาก Home Depot นะคะ เราก็มาต่อกันที่ Olive Garden นะคะ ก็คือมาหาอาหารกลางวันทานกันนะคะ เกดก็จะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศนะคะว่าเราได้อะไรทานกันบ้างนะคะ
Hurry up.
<laughs> Yeah, I will hurry up. Look at advertising.
โอเค อันนี้เป็นเมนูนะคะ เมนูเมื่อก่อนนี่เขาเป็นเล่มนะ แต่เดี๋ยวนี้คือช่วงโควิดเขาก็เปลี่ยนมาเป็นกระดาษแผ่นเดียวแบบนี้เลยนะคะ นี่ appetizer ของเขานะ ชนแก้วกัน ชนแก้วกัน อันนี้เขาให้เราชิมฟรีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราชอบเราก็สั่งได้ค่ะ เกดชอบชิมฟรีนะ เกดไม่ชอบสั่ง <laughs> เขาให้ชิมฟรีเราก็ชิม รสชาติดีมาก หวานๆนะคะ เกดชอบอะไรที่มันแบบไม่แอลกอฮอล์จนเกินไปนะคะ มันจะมีรสแอลกอฮอล์นิดหน่อย แต่ว่ามันจะกลมกล่อม สุดยอด You want some of these? <laughs> ตอนนี้เราสั่ง appetizer ไปนะคะ เดี๋ยวมากันใหม่รอแป๊บนึงสลัดมาแล้วนะคะ สามีก็ตักไปแล้วนะคะ <laughs> ไม่รอเลยค่ะ <laughs> สลัดที่นี่เขาก็ทำอร่อยอยู่นะคะ เกดก็ชอบทานค่ะ เราทานได้ไม่อั้นนะคะ ทั้งหมดแล้วขอใหม่ได้ค่ะ สลัดนะคะ เดี๋ยวมาชิมกัน อันนี้เป็นเบรดนะคะ ขนมปังกาลิกนะคะ ก็อันนี้ก็ทานได้ฟรีตลอดนะคะ ก็คือไม่อิ่มเราก็สามารถสั่งใหม่ได้ เขาก็มาเพิ่มให้นะคะ แต่ชิ้นเดียวนี่ก็เกินพอแล้ว <laughs> ชิ้นเดียวก็อิ่มน้ำสลัดที่นี่ค่อนข้างที่จะแบบว่าออกเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ แต่อร่อย เกดชอบ
You okay?
ตอนนี้ appetizer ของเราก็มาแล้วนะคะ อันนี้เป็นชีสทอดนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มนะ Thank you very much ก็เอาพริกป่นมาให้นะคะ อันนี้เป็น artichoke dip นะคะ กับ spinach นะคะ ใส่ชีสเยิ้มๆเลยค่ะ <laughs> ร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆร้อนๆเลยค่ะ ร้อนๆเลย อร่อยนะคะ เก็บชอบค่ะ artichoke dip นี่เป็นขนมปังทอดนะคะ เอามาจิ้มกับอันนี้ โอเค มาลงมือทานกันค่ะ <laughs> Try it. Cheese cheesy cheesy. ก็ชอบนะ ก็ชอบไอ้ dip อันนี้ค่ะ เกดก็ชอบเหมือนกัน คืออร่อยนะคะ เข้ากันดีมากค่ะ ดู ร้อนๆนะคะ เยิ้มๆเลยนะคะ เยิ้มๆร้อนๆค่ะเพื่อน เยิ้มๆเลยค่ะเพื่อน อร่อยมาก กรอบ มอสซาเรลล่าชีส เยอะมาก <laughs> อร่อยนะคะ จะชอบมากค่ะ ชอบมาก กรอบๆนะคะ แล้วก็เหนียวหนึบ with cheese นะคะ <laughs> ยืดได้ยาวมาก อันนี้ร้อนนะคะ ร้อน
Oh, no, it's not. Oh, I'm so sorry. You want to take a Coke to go?
No.
Are you sure? I'm so sorry. I know you can't see my face.
สามีทำหน้า
I am so sorry about the Coke, sir.
เยิ้ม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 ร้อนๆนะคะ ชีสค่ะชีสชีสชีสเยิ้มๆนะคะ กัดไม่ขาด อร่อยมาก จิ้มด้วยซอส อันนี้เหนียวของเขามาแล้วนะคะ What is this called เหรอ
Food.
Stuffed shell.
Stuffed shell.
Stuffed shell. There's all cheese in there. มีแต่ไอ้ชีส
Food. It's food. Very good food. Food.
อันนี้เป็นซุปนะคะ อันนี้เป็นซุปของเกดค่ะ นี่เป็น เขาเรียกว่าซุปอะนะคะ จะมี sausage มี kale มี มันฝรั่งนะคะ อันนี้เขาโรยชีสให้เรานะคะ อันนี้ก็อร่อยนะ เกดชอบนะไอ้ซุปนี้ค่ะ ซุปต้องใส่อันนี้ด้วยนะคะ พริกป่นค่ะเพื่อนๆพริกป่น <laughs> ขาดไม่ได้นะ ว่ารสชาตินะ
Is everything tasting okay?
Yes, very good, thank you. เขาก็จะมาถามเราเรื่อยๆนะคะว่าทุกอย่างเป็นยังไงบ้าง อากาศเย็นๆข้างนอกฝนตกก็ทานอย่างนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะเป็นอาหารของเกดวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้สั่งแบบว่าเป็น meal เหมือนของสามีนะคะเกดก็สั่งเฉพาะ appetizer แล้วก็ซุปกับสลัด ตอนนี้ก็อิ่มเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นอาหารที่เหลือนะ ก็จะมีชีสทอดแล้วก็ dip นะคะ ที่เหลือเกดก็ห่อกลับบ้านด้วยนะ แล้วก็อันนี้เป็นสลัด เราก็ไม่ได้สั่งเพิ่มนะ เพราะว่ามันก็ทานไม่หมดนะคะ เยอะเลย แล้วก็ขนมปังก็เหลือนะ ก็ไม่เอากลับนะคะ อันนี้นะคะ ค่าเสียหายทั้งหมดนะคะ 49 เหรียญ นี่นะคะ แล้วก็ทิปอีกนะคะ ตอนนี้เกดก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็ไปได้ของมาจาก Giant ด้วยนะคะ วันนี้ซื้อไม่เยอะนะคะ แต่ก็หมดไป 80 กว่าเหรียญนะคะ แต่ว่าเขามีคูปองนะคะ เกดมีคูปองแล้วเขาก็เลยลดราคานะคะ ก็ได้จ่ายไป 71 เหรียญ 26 เซนต์นะคะ นี่นะคะ เป็น องุ่นนี่เหรียญ
ไม่ใช่เหรียญสิ ราคาปกตินะเหรียญกว่านะคะ ต่อพาวแต่นี่คือ99 เซนต์ต่อพาวก็คือลดราคานะคะ นี่ก็เป็นบลูเบอรี่มัฟฟินนะคะ ก็ได้แตงกวาได้นมได้ pomegranate ด้วยนะคะนี่คือ บ้านเราเรียกอะไรทับทิม <laughs> ลืมชื่อค่ะเพื่อนๆนี่อันนี้ถูกมากเลยนะคะ นี่เป็นขาเป็นน่องไก่นะคะ จะเรียกขาไก่น่องไก่นะคะเพื่อนๆ ราคาจริง7เหรียญ53 เซนต์แต่ทีนี้เขาลดราคาเหลืออยู่3เหรียญ76 เซนต์นะคะนี่ทั้งแพ็คนะ ก็ประมาณ100นะคะ ประมาณ100เศษๆนะคะ ก็ไม่ถือว่าแพงนะคะเพื่อนๆไม่ถือว่าแพง ถูกอยู่ค่ะ แล้วก็อันนี้คือสำคัญเลยค่ะ เขาบอกว่าอาจจะมีเหตุการณ์ ปิดเมืองเกิดขึ้นอีกนะคะ เพราะว่าไวรัสเริ่มระบาดหนักขึ้นอีกนะคะ ก็เลยสามีบอกว่าให้ไปตุน <laughs> toilet paper นะคะ กระดาษทิชชู่มาไว้ใช้นะคะ จริงๆแกก็มีอยู่นะคะ ก็หลายแพ็คอยู่เขาก็บอกว่าต้องไปตุนมาอีกเขาบอกอย่างนี้นะคะ ก็เลยได้มา นี่แหละค่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องลากันไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ที่เป็นกำลังใจดีๆ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะสำหรับเพื่อนใหม่กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆคนในทุกๆวัน กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ